บุญธรรมของพระเอกนกรพรเทพพรทวีพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพล พรทวีเสียงปรบมือสักครั้งท่านผู้ชมครับให้พระเอกน้องขวดนฤพล พรทวี รับใช้ท่านผู้ชมด้านหน้าเวทีทำการแสดงครับ ดาวตลกถาวรพรทวี และที่ขาดไม่ได้ครับดาวตลกสมาร์ทแอนแอนมาเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
รับชมผลงานการแสดงครับ
ฝากกันไว้ด้วยช่วยเชียร์ครับผมกับพระเอกผู้นำทีมงาน
ดาวตลกสเมิร์ฟแอนแอนพรทวีครับ ดาวตลกสเมิร์ฟพรทวีครับรับใช้ท่านผู้ชมด้านหน้าเวทีการแสดง
เล่นยังไงซะแม่หลับไปสามคนเลย มึงปลุกขึ้นมาก่อนสิไอ้วอนไปลุกไปปลุกสิ
มึงดูดิว่าเขาก็พริบตาอยู่เปล่า จะได้รู้ว่ามีชีวิตอยู่
ไอ้ ขยุกขยิบอยู่
อ่าโอเค งั้นแสดงว่ามีชีวิตอยู่
วันนี้ถึงจะเป็นงานเร่งด่วนแต่ทางคณะท่านผู้ชมก็ยัง มาเชียร์มาชมกันเยอะ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยครับกับพระเอกนฤพล พรทวี วันนี้น้องวอนอาจจะเล่น ไม่ค่อยสุดตัว
ทำไมอะพี่
เพราะสีภรรยามาเชียร์ด้วย
วันนี้มีผู้ปกครองมาคุมครับผม
แม่ค้าหนมเบื้องให้ติดต่อนะจัดให้แล้วนะ
ไม่ต้องพูด ฝากกันไว้ด้วยช่วยเชียร์ครับผมอย่าลืมนะครับผมเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาเล่นที่นี่อีก
น่าจะเป็นเดือนเมษาวันที่สิบสาม
ถูกต้องเลยครับผม
นะฮะ
ขอบคุณร้านค้าร้านขายด้วยขอให้ขายดิบขายดีมีกำไรกลับบ้านกันทุกร้านเลย
อร่อยทุกอย่างเลย
ใช่เลยรับรางวัลด้วยครับผม
พี่ขวดรับรางวัลด้วย
ใครครับผม
ทั้งหมดเลยปะครับ
สัก
สองคนใครครับ
อ๋อเมอร์บอลเมอร์บอล
เมื่อโอ้ครับผมครับ
ขอบคุณความรักความเมตตาด้วย มากับใครอะพี่ อ๋อ
ครับ
ขอบคุณครับ อ๋อโอเคจ้ะ
อ๋อพระเอกให้แล้ว
ให้ร่ำให้รวยแล้วคุณแม่ขอบคุณครับ
ครับ
บทบาทการแสดงจากพระเอกหัวใจมหาชนนฤพล พรทวีดาวตลกเสมอพรทวีและตลกถาวรพรทวีรับชมผลงานการแสดงครับ
ตัวก่อนกล่าวเรินร้องก่อน จะขอวิงวอนกราบไหว้ ถ้าดีไม่พอ ขวดขออภัย อย่าเพิ่งผลักไส โปรดสงสาร งานชาปนกิจ พ่อชาตรีหัตถศาสตร์ กราบมวลญาติปู่ย่า มาร่วมงานนี้ ดีนักหนา ให้ความศรัทธา พ่อท่าน ตอนนี้พ่อลับ ดับไป คงเหลือเอาไว้ แต่ความดี ที่คุณพ่อชาตรี ท่านเคยมี สร้างแต่ความดีทุกด้าน พ่อสอนลูก ตั้งแต่ยังเล็ก บอกให้เป็นเด็ก ที่ดี คอยชี้ทาง ดังพาที พ่อสอนสิ่งดี ทุกด้าน กราบหลวงพ่อพระอุบัยดีกา วัฒนา อริยวังโส ท่านเหมือนร่มโพ ร่มไทร ท่านเป็นเจ้าอาวาส วัดยิ่งใหญ่ ให้สถานที่ใน สถาน กราบพระสมุ สสิพงษ์ นฤพล เจาะจง ด้วยใจ วันนี้ขอกราบท่านไกลๆที่ท่านมีใจ เจือจาน ขอบคุณเจ้าภาพกราบขอบพระคุณ ที่ท่านการุณเรานี้ ขอบคุณแม่ครัว ที่แสนดี นำมาถึงที่ อาหาร ขอบคุณผู้ชม ทั้งหญิงและชาย ที่มาร่วมบุญที่ใน คืนนี้ รวมทำบุญพระป่า ด้านหน้าเวที ให้ท่านมี ราศีสุขสันต์ ขอขอบคุณ แทนท่านเจ้าภาพ ให้ทุกคนนั้นทราบเลื่อมใส ต่างมารวม ร่วมใจ จัดงานที่ใน สถาน ส่งดวงวิญญาณ พ่อชาตรี สู่ที่ดี เห็นได้ ตอนนี้พ่อลับ ดับไป ทิ้งความอะไร ให้ลูกหลาน ขอบุญกุศล เจ้าภาพทุกคนร่วมสร้าง จงเป็นพลัง ส่งให้ คุณพ่อชาตรี ผู้ลาไกล ส่งดวงวิญญาณพ่อไว้ ถึงสวรรค์ ให้ดวงวิญญาณดวงน้อยพ่อชาตรีลอยลิบ ให้ลอยขึ้น สู่ทิพย์เมือ วิมาน
สาธุ
กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับไปยัง หลวงพ่อพระครูบดีกาวัฒนาอริยวังโสท่านเจ้าวาดขึ้นให้สถานที่พวกเราทำการแสดงขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
ว่าอนิจจาเจ้าข้าเอ๋ย
คุณพ่อชาตรี ไม่น่าจากไปเลย
รู้สึกเศร้าจังเลยสุดแสน
วอนยมทูตผู้ปลดทุกข์
น่าจะเอา ไอ้นุกไปแทน พ่อคนดีๆไม่น่าไปอ่ะ
เออคนดีๆไม่น่าจากพวกเราไปเพราะ น่าจะเอาคนจังไรไป
ก็เขาถึงได้บอกไงบอกว่าส่วนมากนะคนดีๆอ่ะจะจากโลกนี้ไปไว
ครับผม
ดูพวกเราสิ
อ๋อเราคนจังไรทั้งนั้นเลย แต่บ้าแล้ว
ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อชาตรีเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม
เฮ้ยมึงพ่อเขาเสียไปแล้วจะไปขอบคุณพ่อเขาทำไม
เอ้าถ้าพ่อเขาไม่เสียมึงจะมีงานเล่นไหมล่ะไอเวร มีงานที่ยี่สิบแปดเลยนะคณะเราอะ
ไอ้บ้า
เออ
เออแต่แต่แต่น่าปลื้มใจแทนน้องนุกนะฮะ
ครับผม
ครับผม
น้องนุกก็ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่ง
ใช่ครับผม
คนดี
นะฮะเด็กน่ารักคนหนึ่ง
ครับ
ฮะ
นะฮะพอพ่อเสียปุ๊บก็เป็นไงแขกมาผมมาสวดคืนหนึ่งโอ้โหแน่นศาลาเลย
แค่ วันนี้เผาก็เยอะเลย
ครับรับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน
อ่าฮะ
ครับผม
ครับ ครับ
ขอบคุณความรักความ
ก็
ทุกตัวเลยนะ
เมตตานะครับผม
มาทุกตัวไว้สามตัว
จากพี่สาว ขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณ พี่นะพี่นีนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณบอย ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเรานั่งรอตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ทำไม
แม่กำลังเดินมา
อ่า
ไม่รู้เป็นไรนะครับเล่นแถวสิงห์บุรีไม่ค่อยประสบสำเร็จไม่ค่อยประสบความสำเร็จในด้านรางวัลทุกทีเลยนะฮะ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
<laughs> มึงยังจะถามอีกเหรอ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับผมให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีเมืองไทย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
นะครับผมขอบคุณมากเลยครับผม
คุณแม่ขอบคุณท่านสารวัตรชาวลพบุรีด้วยนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็เป็นงานกระทันหันแต่ว่าคุณแม่ก็ยังสละเวลาน้ำใจนะครับผมมาให้พวกเรา
แม่บอกแม่เพิ่งรู้เมื่อหัวค่ำนี่เอง
ใช่
อ๋อขอบคุณคุณแม่นะฮะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับให้แม่ร่ำรวยร่ำรวยอะไรพี่
เฮ้ย เมียมึงมองตาเป่งเลย เหี้ยนับรางวัล ว่ามึงได้กี่บาท
เออแม่งต้องขโมยของกูแน่เลยวันนี้
ขอบคุณครับ
ทำงานแม่ง
ขอบคุณครับแม่
ครับไม่เป็นไรครับคุณแม่ครับ
ครับ
ครับแม่
เอาละคราวนี้อีเกียวนับหมดแล้วว่าได้เท่าไหร่
ใช่แล้ว
ใช่คราวนี้ไม่ต้องซ่อนแล้วคราวนี้มันเห็นหมดแล้ว ขอบคุณความรักความเมตตานะคุณแม่นะให้คุณแม่ร่ำรวยร่ำรวยให้เป็นเศรษฐีเมืองไทยเลยนะแม่นะจะเดินทางไปเหนือมาใต้แคล้วคลาดนะแม่นะสาธุจ้ะแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่กดรับเลย
ไอหวีได้รางวัลเยอะคราวนี้ Shopee ไม่เหงาแล้ว
ใช่วันนี้รางวัลเยอะกะหรี่ไม่เหงาแล้ววันนี้ ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่นะครับ
ขอบคุณน้องสาวขอบคุณคุณแม่ด้วยนะ
ครับผม
ให้ร่ำให้รวยนะครับผมโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณน้องสาว
ขอบคุณน้องสแตมด้วยนะขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยครับผมพี่ขวดพี่ขวดรอแป๊บ
ท่านเจ้า